ได้ปลาไหลมาสองตัวพี่น้องผมนี่ ว่าสิอ่อมเนาะพี่น้องเนาะจัดการชำแหละเฮ็ดผักไว้ก่อนครับผม ถ้า ทีมงานเนาะ
ข่อยก็แม่นเฮ็ดถึง
ไฟก็บ่ต้องใช้แรงครับผมใช้ค่อยๆเนาะค่อย มันนี่ขึ้นไปครับ บู๊ขัดกล่องได้สองถ้วยเลย
น้ำเอ้ยสุดยอดพี่น้องบัดนี้พูดอะ
เอาไปเฮาบัด
เออกำลัง
สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ มาพ้อกันแบบบรรยากาศใหม่ๆพี่น้อง มาเฮ็ดอาหารกินข้าวครับ ได้ปลาไหลมาสองตัวพี่น้องผมนี่ ว่าสิอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานก็บ่ทันได้เห็นอยู่ครับ นี่ครับเครื่องได้บักเขีย สิใส่บักเขียนะพี่น้องเนาะใส่บักเขียกับ ผักไส้ครับนี่ เขียผักไส้เนาะหาวัสดุ ถ้าทีมงานครับ พี่น้องได้วัตถุดิบมาแล้วครับผักหอม ผักซี่ผัก อีตู อ้อตะไคร้ มื้อนี้สิใส่บักเขียครับพี่น้อง อ่อมใส่บักเขีย ตามหลักเขาก็ใส่บักฮุ่งแหน่บักเขียแหน่พี่น้องมันแก้คาวมันเนาะ โขลกตะไคร้พี่น้องโขลกตะไคร้กับพริกใส่กันเนาะ ใส่ไปเป็นบักพริกแห้งครับพี่น้องมันจังแดงดี พริกแห้งพริกสดจังสิใส่เป็นหน่วยเอาพี่น้องพริกสดใส่เป็นหน่วยไปตะกับเนาะ อันนี้สิโขลกตะไคร้ให้ละเอียดครับโขลกให้ละเอียดเลย สิหอมเครื่องเลยพี่น้อง ตะไคร้ จัดการโขลกเลยครับ โขลกให้ละเอียดเลยครับ ละเอียดเลยพี่น้องละเอียดเลยครับ ครับพี่มาเนี่ยพี่นะ
จากหน่อย
เอาพี่น้องผม ได้การแล้วครับ สำเร็จแล้ววัตถุดิบเฮาครบทุกอย่าง
สร้างมันเบา
ยังแต่ใส่เครื่องครับผมบัดนี้
เอา
ใส่น้ำปลา นิดนึง ผงชูรส
เอาสิรถก็คือบ่มาเทใส่
ชูรสก็มีอยู่นี่ ชูรสนิดนึงครับก่อนครับ เพื่อ นัวเนาะบ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า มาเอารสดีมาจักหน่อย ครับพี่น้องรสดี
ใส่หอนรสดีเลย
รสดีน้อยนึงพี่น้องผงนัวรสดี
คือว่าเราสิคือว่าสิรสไปใส่
รสดีน้อยนึงปลาแดกครับพี่น้องปลาแดกใส่เผ็ดปลาแดกดิบได้พี่น้องเด้อมันแซ่บ อ๋อโอเคครับ
สิรสอยู่ใส่สิรสอยู่หั่นสิใส่โอ้
นี่ครับ จัดการคั่วเลยพี่น้องบัดนี้ คั่วให้แห้งเนาะ ไฟยังควนตรวจๆอยู่
เอาใส่โดนหลายมัน
เอาใบมะกรูดจักหน่อย ใส่ใบมะกรูดจักหน่อยครับยังหอมใส่ใบมะกรูดนิดนึงครับ 3-4 ใบเนาะ เผื่อมันหอมครับพี่น้อง หอมเครื่อง โอ้หลายครับเครื่องหม้อพี่น้อง
ไฟลุก3 ชุดท่านหอดไฟ
จัดการคนไปเรื่อยพี่น้องผม คนไปจนสุกจนเนาะจนไหม้หม้อเลยพี่น้อง โอ้ ได้การได้ป่ะ
บ้านเพิ่น
แม่น ข่อยกับแม่ลิศสิเรียนอยู่นำโคกหง
ได้บ่
เอ้า สองสามชุด
ได้การครับ
ก้อยบ้านเฮามันจังแซ่บ
แต่ว่ามันหัวบ่
เอาพี่น้องคนจนได้ที่เลยครับนี่ครับแห้งให้มันแห้งแห้งๆเลยครับผม หัวมันสิติดหม้อแหน่จักหน่อยเนาะ ติดหม้อแหน่หน่อยจะหอมครับผมหอมความหอม ความใหม่ของมันเนาะ นี่ครับผม แบบนี้เลย เติมน้ำเติมผัก กินได้เลยครับบัด ไฟก็บ่ต้องใช้แห้งครับผมใช้ค่อยๆเนาะค่อย มันนี่ขึ้นไปครับ เอาพี่น้องเติมน้ำเลยครับบัดนี้ เติมน้ำ พอประมาณพี่น้องอย่าใส่หลายเฮา
มื้อนี้เจ๊กสิได้กินบ่
นี่ครับผมเอาทำนี่พ่อเนาะ ได้ประมาณ2ถ้วยเต็มๆครับผมอันนี้โพดเอนี่ใส่ผักเลยพี่น้องผักใส่เลยครับอันผักใส่ก็คือปรุงเลยพี่น้องเด้อ
ไปตายใส่รูมันสิว่าอยู่
ใส่ผักแล้วผักปรุงเลยครับ มันจังได้สิหอมผัก นี่ครับ
เด็กน้อยมันมาละ
ในการเลยครับผมมาเลย
มาเนี่ย
เขาจมแปดแปดมึง
โอ้ยน้ำจนสิบ่มีสดเลยบัด มาครับผมทีมงานมาพอดีสุกพอดี พี่น้องบัดจัด้การ
โอ ยพี่น้องเอ้ย
มีแต่ตอนเด่น
อ่อมปลาไหลล้วนๆพี่น้องพุ่นนะเบ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง หอมโอ้ยหวยครับหอมโอ้ยหวย เอ้ย
โอ้ยเขียวได้2ถ้วยพอดีเลย <laughs>
สุดยอดพี่น้องครับเบ้ยพุ่นนะ
คือ มัน
โอ
งุ้มห้มอเลย ทอดเลย เออทอดเลย
มู
นั่นเบ้
ขัดกล่องได้ 2
ยสุดยอด
นี่
ถ้วยเลย
พี่น้องบ้านนี้พุ่นน่ะ
เห็นบ่ ซุ่มคือเขา
เอาไปเฮาบัด
เออกำลังนั่น
ไปพี่น้องผมบัดนี้ จัดผักเข้าแล้วครับ
มาพี่น้องบ้านนี้โอ้กินอ้อมมาแล้วครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
ไป เดี๋ยวกองเขากัน มาพี่น้องผม เรียบร้อยครับเมนูมื้อนี้ขัวปลาไหล อ่อมปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ เป็นสูตร ของผมเองเนาะพี่น้องเนาะอิสานเลาะท่งเองเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผมว่ามันแซ่บเนาะแต่ละสูตรแต่ละคนเฮ็ดบ่คือกันครับผม มาครับบัดนี้ มา กินซิมเบิ่งนำกันก่อนครับเป็นจั่งใดเป็นตาผ่านอย.บ่นะครับ <laughs> เป็นตาผ่านบ่ครับ
ผ่านพี่น้องเบิ่งน้ำเหลืองครึ่งครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่
ในการอยู่เด้เนาะ
โอ้ยหอมอุ้ยห่วยเลยพี่น้อง
สดกิน ได้การเลยบัดนี้
โอ้ยขนาดสุดยอด
อ่อมปลาไหลพี่น้องคำใหญ่ๆ โอ้ยพี่ครับ อืม เลย มันดีเลยพี่น้อง มาครับมาขอบคุณกันครับ มาไหมขอมาไหม โอ้ย แม่ขันแม่นเอาพริกแม่เดี๋ยวมาใส่อีก อันนี้เลย พอแล้วเสาเหนือมันเผ็ดแห้งมันแม่นอีก
พี่น้อง
มาครับมา เจียงจับบ่
เจียงตับบางเสีย
เป็นไง
ไม่เสริมแล้วเพราะเน็ตนั่นเนาะ
แซ่บครับ
แม่นบ่ได้เสริม
มา
มาบ่ทันเนาะ
มาพอท่านมารุ่นหมู่
มาบ่ทันเนาะ
<laughs>
โลกก็อยากสูบยาอยากสูบ